Maxhub UC W สิบ กล้องเว็บแคมพร้อมไมค์ในตัวที่ภาพชัดเสียงดี แต่ระดับราคาจับต้องได้ เทียบกับคุณภาพแล้วราคาถูกน่าลงทุนจริงหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่หน้าตาของตัวกล้องกันก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าเขาออกแบบให้มีความเล็กกระทัดรัดมาก ทำให้ตอนที่ติดตั้งอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่มีความเกะกะลูกตาเลยล่ะค่ะ แถมน้องนะคะยังมาพร้อมกับขาจับที่ทำให้ยึดติดกับจอได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น และตัวขาจับตัวนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้ค่ะทุกคนทำให้เราเนี่ยพกออกไปข้างนอกได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พกในกระเป๋ากางเกงได้เลยอะ นอกจากนี้เขายังมีฝาเปิดปิดเลนส์กล้องด้วยนะคะ เพื่อทำให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ว่าฝาเปิดปิดเลนส์กล้องเขาจะมีความกองแกงนิดนึงนะทุกคน แต่ก็ปิดได้สนิทไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ใครที่ต้อง conference ตอนเช้าๆแล้วยังหัวฟูหน้าสดอยู่เลยเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ แค่เลื่อนปิดเลนส์กล้องแค่นี้จบค่ะ กล้องตัวนี้นะคะมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่อัตรา frame rate สามสิบ ภาพต่อวินาทีค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ smooth ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็น frame rate ที่โอเคสำหรับการ conference นะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป แถมเจ้ากล้องตัวนี้นะคะ มีมุมมองอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศาค่ะ ซึ่งการกำหนดองศาที่แตกต่างไม่เหมือนใครนี้ ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าเป็นมุมมองที่ดีที่สุดในการนั่งประชุมค่ะนอกจากนี้กล้องของ Maxhub นะคะ ยังมีเทคโนโลยีเฉพาะที่เรียกว่า ทรี ดี ดี เอ็น อาร์ ค่ะ ที่ทำให้ภาพและวิดีโอชัดได้แม้มีแสงน้อย บอกเลยว่าหมดห่วงเรื่องการประชุมในที่แสงน้อยไปได้เลยค่ะ มาถึงในส่วนของไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้กันบ้างค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้มีความชัดเจนคมชัด แล้วก็ให้เสียงที่ฟังดูธรรมชาติมาก แถมเจ้ากล้องตัวนี้นะคะ มีไมค์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็รับเสียงได้ไกลถึง สี่ เมตรเลยล่ะค่ะ แถมยังมีอัลกอริทึมที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้อีกด้วย เออ เลิศนะ พูดไปก็คงจะไม่เห็นภาพเรามาลองใช้กล้องตัวนี้ให้เห็นกันชัดๆไปเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อของกล้องตัวนี้ก็ถือว่าง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงแอปพลิเคชันหรือว่า driver อะไรเพิ่มเติมเลย เพียงแค่เสียบสายก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบ plug and play โดยสายนะคะก็จะเป็นสาย Type C แบบนี้เลยที่มาพร้อมกับกล้องในกล่องค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้งานพร้อมกับแอปพลิเคชัน Conference ต่างๆได้เลยค่ะ เช่น Zoom Microsoft Teams หรือว่า Skype นะคะ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมอื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ การเชื่อมต่อที่บอกว่าง่ายเนี่ยง่ายยังไงเรามาลองทำกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็วางกับหน้าจออย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ปรับขาด้านหลังนะคะ ให้ยึดติดกับจอได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ และเจ้าสายตัวนี้นะคะ ก็เสียบตัวที่เป็นหัว Type C เนี่ยเข้ากับกล้องได้เลยค่ะ แล้วก็เสียบหัว ยู เอส บี เอ นะคะ เข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ กล้องก็จะสามารถใช้งานได้แล้วค่ะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าภาพในกล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และนี่ก็คือภาพและเสียงที่ได้จาก ยู ซี ดับเบิลยู สิบ นะคะ ก็มีความคมชัดเลยนะทุกคนไม่ได้ไก่กาแต่อย่างใด เออ สีอะไรก็มีความแบบสวยสมจริงอยู่นะคะ แล้วก็เสียงที่ได้เนี่ยก็มีความคมชัดชัดเจน แล้วก็เรียกได้ว่ามีเสียงรบกวนน้อยมากนะคะ เพราะว่าเขามีอัลกอริทึมในการช่วยลดเสียงรบกวนด้วย เดี๋ยวเรามาลอง test เทคโนโลยีของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ทรี ดี ดี เอ็น อาร์ ที่ทำให้ภาพและวิดีโอเนี่ยดูดีได้แม้แสงน้อยค่ะ ปิดไฟ อ่า นี่คือสภาวะแสงน้อย โอ้โห ทุกคน มันก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แบบไม่ได้แย่เลย เดี๋ยวเรามาลองปิดไฟทั้งหมดเลยดีกว่าว่ามืดแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ลองเลย วู้มันก็ยังเห็นนะทุกคน แต่ก็จะแบบเออไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้นด้วยความที่มันแสงน้อยมากๆเนาะ โอเคนะ คือเทคโนโลยีนี้ทำให้แบบแสงน้อยขนาดเนี้ย คือทุกคนห้องมันมืดแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังสามารถแบบเอ้ย conference ได้ แต่แบบคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ
ต่อไปนะคะเรามาลองทดสอบกันกับแอปพลิเคชัน Conference กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ที่โมจะหยิบมาลองนะคะ นั่นก็คือ Microsoft Teams นั่นเอง ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่โมใช้เป็นประจำตอนนี้ค่ะ เรามาลองโทรหาใครสักคนกันก่อนเลยค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นภาพแล้วก็เสียงที่ได้จาก Maxhub UC W สิบ นะคะ ซึ่งภาพก็มีความคมชัดเลยนะทุกคน ไม่ได้ดูไก่กาเท่าไหร่ แล้วก็ frame rate ก็ smooth เลยค่ะ ไม่ได้มีความกระตุกแต่อย่างใด สีก็โอเคนะคะทุกคนเป็นจริงอยู่ เรามาลองเลื่อนปิดเลนส์กล้องกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนที่เลื่อนปิดเนี่ย มันมืดขนาดไหน เฮ้ยทุกคน เหมือนปิดกล้องจริงๆเลย สาวๆที่ต้องตื่นมา conference เช้าๆ แล้วแบบหัวฟูอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ ปิดได้เลย อ่า พอเปิดกลับมาก็จะเป็นกล้องปกติแบบนี้เลยนะคะ ภาพและเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
สรุปง่ายๆนะคะ Maxhub UC W สิบ เนี่ยเป็นกล้องเว็บแคมพร้อมไมค์ในตัวที่คุณภาพโอเคเลยนะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถึงดีมากเลยอะค่ะสำหรับใครที่มองหาเว็บแคมที่ภาพคมชัดไม่ไก่กา แถมยังมีไมค์ในตัวไม่ต้องหาซื้อไมค์เพิ่ม ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลค่ะ ตัวนี้นะคะมีประกันจากศูนย์ไทยทั้งหมด สอง ปีด้วย ก็ถือว่าน่าลงทุนทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใน description ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะหยิบสินค้าตัวไหนมาพูดถึงกันอีกก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย